You better love me again. You better love me again.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง reakitsune ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกมMinecraft Error 422 อีกแล้วนะครับผมอ้าวชิบหายเกมบั๊ก แป๊บ โอเค น่าจะหายแล้ว โอเค เมื่อกี้มันไม่แสดงหน้าจอตอนนี้ก็น่าจะแสดงนะ และนี่ก็คือ 50 ผู้ติดตามที่ซึ่งผมพยายามทำสุดๆละ สาเหตุที่ผมไม่ได้ตัดคลิปสั้นลงเป็นเพราะว่าผมนั้นไปทำธุระต่างจังหวัดตอนนี้เพิ่งได้กลับมาหลังจากกลับมาเสร็จปุ๊บผมก็รีบมาทำเลย และในที่สุด นี่คือบ้านที่ผมตั้งใจทำมากๆ <laughs> คือพยายามทำสุดๆเลย ผมโดนมันแกล้งแล้วนะไอ้เกมเนี้ยแม่งฟ้าผ่าใส่กลางหลังคาบ้านผมเลย คือเวลาฟ้าผ่าหรือไฟไหม้เนี่ยมันจะมีเทคนิคง่ายๆอยู่คือการตัดไม้อย่างนี้ฟึบให้มันเป็นแบบเป็นโครงแบบจัดการให้เรียบร้อยเลยเพราะว่ามันยังสร้างไม่เสร็จถูกไหมถ้าเกิดเราทำโครงให้มันแบบให้ไฟมันต่อกันไว้ไม่ได้อะ ขั้นต่ำต้องยาวประมาณ2บล็อกแล้วทีนี้เกิดทำได้มันจะควบคุมไฟได้อย่างง่ายเลยคือผมใช้เวลาควบคุมไฟแป๊บเดียวเสร็จ และนี่ก็คือบ้านที่ผมนั้นตั้งใจทำมากรวมถึงอันนี้ด้วยผมไม่รู้จะสร้างอะไรตรงไหนผมก็ มาสร้างด้านหน้าตรงนี้ซะเลยเอาสวยๆไว้ก่อน <laughs> แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็จะเห็นได้ง่ายๆว่า Minecraft ไอ้อันเนี้ยเนี่ยมันเวอร์ชั่นมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆผมสังเกตเห็นละ เวอร์ชั่นมันอะจะเปลี่ยนเรื่อยๆเลยเปลี่ยนจนผมเบื่อ ที่ซึ่งผม ในรอบเนี้ยมันจะมีอย่างนึงที่ผมสังเกตเห็นคือ ใน World Minecraft ของผมจะมีหมอก หมอกเนี่ยมันจะเกิดทั่วไปหมดเลยคือระหว่างผมลงถ้ำเนี่ยหมอกจะเกิดเยอะมาก เกิดเยอะซะจนผมหลอนนะแบบขนลุกเลย ระหว่างทำอยู่ monster บางทีก็เกิดมาฆ่าผมแบบตรงๆเลยเพิ่งโดน creeper ระเบิดหลังหักไว้เมื่อกี้นี่เอง ไอ้นั่นอะเป็นรูเลย <laughs> นี่หลังจากที่ผมนั้นได้ตัดและสร้างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันทำให้ผมรู้ว่า ผมตายแล้วไอ้หลอดด้านข้างด้านล่างผมเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้น ผมเพิ่งตายไปเดี๋ยวดูค่า status world player โอ้โห multiplayer join 8 what the fuck เกมออกจากเกม 7 ครั้ง what the hell ยังออกไม่ถึง 7 ครั้งเลย Time play 8 world player 2 อันนี้ก็ยังงงอยู่ทำไมเป็น 2 กระโดด what the fuck 3,000 กว่า what the fuck งงเลย ตายใช่ นี่ผมตายตรงนี้ Damage take กันเท่านี้ number of dead what the fuck ทำไมศูนย์นะ อ้าว เอ๊ะ อ้าว player kill 0ฮะ อะไร มั่ว ไอ้เหี้ยมั่ว <laughs> โคตรมั่ว ไอ้เย็ดเป็ด ก็ไม่มีอะไร ไอ้ตรงนี้ก็ธรรมดา ไม่มีอะไรเลย โอเค โดยรวมก็สังเกตเห็นว่าหัวตัวละครผมไม่ได้หายไปแล้ว ชุดก็บั๊กเหมือนเดิม ของทุกอย่างก็ดูปกติดี รวมถึงดาบเนี่ย ตอนแรกชื่อมันก็เพี้ยนๆ ต่อมาก็ไม่เพี้ยน ถ้าจำไม่ผิดไอ้ดาบนี้มันชื่อเพี้ยนนะ แต่ตอนนี้ไม่เพี้ยนแล้ว ไม่รู้ทำไม คิดว่า เอ้ย ตรงนั้นพื้นที่ไม่โหลดเลยอะ อย่างที่ทุกคนเห็นคือตัวละครผมมันหิวไวมากเลย พอเป็นเวอร์ชั่น Minecraft ไอ้อันนี้ปุ๊บเนี่ยคือหิวแล้วก็ต้องกินอะไรบ่อยมาก บ่อยจนเบื่อเลยอะ ถ้าส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าเป็น Minecraft ที่ ผมมีความพยายามในการเล่นมาก <laughs> คืออันเนี้ยมันแอบไอ้นี่นะ อันเนี้ยมันแอบ challenge นะทุกคน คือระหว่างผมสร้างนี้เสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย สมมติ อันเนี้ยคือผมได้สร้างเสร็จละ วางบล็อกอะไรเสร็จหมดละ พอผมกลับมาอีกทีนึง กระจก แตกไปบางส่วนแบบเละเลย ผมเลยต้องไปเผากระจกแล้วก็เอามาใส่เพิ่มเรื่อยๆ ผมโดนฟ้าผ่าทีเดียวบ้านทั้งหลังตรงเนี้ยเละเลย แต่ผมก็แก้เสร็จแป๊บเดียวผม ถ้าเรื่องการแก้แล้วสร้างใหม่อะผมค่อนข้างเก่ง แต่ถ้าแบบเรื่องคิดสร้างเองเนี่ยยาก <laughs> และก็ผมขอขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาในช่องผมแล้วก็ได้ติดตามนะครับ ผมค่อนข้างรู้สึกแบบ ตื้นตันใจที่ว่ามีอย่างน้อยๆก็ยังมีคนมาดูช่องผมบ้าง ผมก็รู้สึกดี มากๆ ขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับผม ที่ซึ่ง มันค่อนข้างที่จะเร็วสำหรับผมมากเลยที่ว่าอยู่ดีๆก็ จาก 35 ผู้ติดตามกลายเป็น 50 ผู้ติดตามทำผมงงเลย เพราะฉะนั้น เราจะไปเที่ยวในนรกกันสักหน่อย ไปเดินเล่นกัน เพราะว่าในนรกเนี่ย ผมสังเกตหลายทีแล้ว บั๊กจะไม่เกิดยกเว้นความแหลกอย่างเดียว นี่ดูสิ ไม่มีบั๊กเกิด ไม่มีแก๊ส แก๊สอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยมี อุ๊ย มี เจ็บ หรือเข้าไปคุยกันในโลกปกติดีวะ โอ้โห หายใจเป่าไมค์เรียบร้อย โอ้ยเจ็บโว้ยเมื่อกี้แม่งโดนระเบิดเต็มหลังเลยกลับโลกแป๊บ อยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ย โอเค ไม่มีอะไรเลยเงี้ย โดยรวมแล้ว ทั้ง world อันเนี้ยมันจะมีปัญหาอยู่2เรื่องเลย ที่ว่ามันทำให้ผมแอบเซ็งนะ อย่างแรกการเกิด monster อย่างที่2กับการที่ผมนั้น ไม่สามารถดูเลือดตัวเองได้ มันทำให้ผมนั้นลำบากใจมาก คือมันทำให้ผมค่อนข้างที่จะล้าเลยแหละ คือแบบนอนๆอยู่แป๊บๆก็เช้าเช้ากลายเป็นมืดมืดกลายเป็นนู่นนี่นั่น คือผมสังเกตเห็นว่ายิ่งผม on ตัวละครเนี้ยนานเท่าไหร่ มันจะยิ่งมี bug เกิด อย่างเช่นก่อนหน้านี้ที่ว่าผมเจอ bug ภาพหน้าจอแตกอะไรพวกนี้นี่คือผม on เกมค่อนข้างนาน เพราะผมใช้เวลาขุด พอจะตัดเสร็จก็ซัดเวลาไปค่อนข้างที่จะนานมาก อันนี้คือสิ่งที่ผมสังเกตเห็นนะ ไม่รู้ อันนี้คือไม่รู้ว่ามันยังมีอะไรอีกบ้าง ที่ซึ่ง นี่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 ไอ้เหี้ย ร้อยวันพันปีไม่เกิด มา ก็อย่างที่ผมสังเกตเห็นคือบางที monster หายไปไหนวะ อ้าว เชี่ย หายอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเค โดยรวมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากใน world นี้ ผมสังเกตเห็นว่ายิ่งผมมันจะมีปัจจัยอยู่3อย่างเลย คือ1ผมตายเยอะ มันจะทำให้เกม ในด้านตัวละคร bug ยิ่งผมเลเวลเยอะ สิ่งแปลกปลอมจะเยอะตาม และอย่างสุดท้ายผมไม่แน่ใจนะ เวลา ถ้าเกิดผมยิ่ง on ตัวละครนี้นานเท่าไหร่ มันจะยิ่งมี bug เกิดขึ้นเรื่อยๆ ที่ซึ่ง bug มันจะค่อนข้างหลอนขึ้นตามจำนวนเวลาแล้วก็เลเวล ที่ซึ่งอย่างที่ผมเห็นนะ คือ ผมเนี่ย อันเนี้ยคือผมเพิ่งกลับมานี่จากการที่แบบไปเปิดไอ้ USB อัดคลิปวิดีโอทำให้ตอนเนี้ย ยังไม่มีอะไรแปลกปลอมเกิดเลย เห็นไหม เนี่ยสิ่งแปลกปลอมนี่จะยังไม่เกิด แบบกระจกก็ยังดี ไฟก็ไม่ไหม้ นู่นนี่นั่น แต่สิ่งที่สังเกตได้อย่างชัดเจนเลยทุกคนดู อันนี้คือผมตายในโลกนี้ไปอีกรอบหนึ่งทำให้หลอดอาหารกับหลอดหัวใจผมเนี่ย มันบั๊กแล้วก็ตีกันมั่วแล้วตอนนี้ ผมกะว่าผมจะลองทำแบบพิธีกรรมฮีโร่บายเลย อยากรู้เหมือนกันมันจะเป็นยังไง มาเหอะมันกลัวเวน <laughs> คือจังหวะนี้คือแบบโอ้ยตอนนี้รู้สึก challenge ตัวเองมาก ด้วยความที่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือวัน ยิ่งวันในเกมเยอะ มันจะยิ่งเกิดปัญหาขึ้น คือแบบ โอ้ยมันตื่นเต้นนะทุกคน คือผมรู้เลยว่าถ้าเกิดผมสร้างไอ้อันเนี้ยเล่นต่อไปนานเท่าไหร่เนี่ย มันจะยิ่งมาโหดและแรงขึ้น มันเลยทำให้ผมอะเพื่อพยายามต่อให้ EP ได้ยาวมากขึ้น ผมจึงต้องแบ่งเลเวลบางส่วนอะเอาไปทำอย่างอื่น อย่างเช่นเอามาอัปเกรดของเพื่อทำให้ อัตราการเจอบั๊กโหดต่ำลง ผมกลัวว่าผมจะเจอไอ้บั๊กตัวละคร error แล้วทีเนี้ยมันจะทำให้ผมอะแบบอาจจะต้อง ลบเกมทิ้ง เพราะว่าเกมมันจะบั๊กจนไม่สามารถเล่นได้หรือไม่ก็อะไรสักอย่างแหละ คงไม่น่าโหดอะไรมาก และตอนนี้ของผมก็ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้ว ว้าว มา อันนี้คือไม่รู้วิธีการทำค่อนข้างที่จะเงอะเงอะงะงะ มากๆ <laughs> อันนี้คือการทำแบบส่วนตัวส่วนตัวไม่รู้ว่าทำถูกหรือทำผิดอะไรยังไงช่างแม่มขอทำไว้ก่อน โอเคนะทุกคน ผมอย่างแรกเลย ทุกคนต้องรู้ว่าผมสร้างไม่เป็น เชี่ย <laughs> อะไรเนี่ย อย่างนี้ปะ What the fuck เอ๊ะ อุ้ยขนลุก ยังไม่ทันทำเสร็จเลยอะไรเนี่ย เฮ้ย ไวไปเปล่าไอ้น้อง <laughs> ไอ้เชี่ย กูเพิ่งซ่อมเสร็จ ไอ้สัตว์ ไอ้สันขวาน เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า โอ้ กระจกไม่แตก โอเค ไอ้เหี้ย อะไรมึงเนี่ย ฮะ กูทำยังไม่ทันเสร็จเลย กูเพิ่งวางไอ้บล็อกว่าแกะลงไปปั๊บ หันหลังกลับมาอีกที เชี่ย obsidian เต็มเลย โอเค ก็ไม่แย่ <laughs> อู้ challenge ว่ะ เฮ้ย อะไรวะ ยังไม่ทันเราเหี้ยอะไรเลย <laughs> อึบ ไอ้ จึบ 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 อึบ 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 เอ้ย โอเค แปะ โอเค กลับมาสวยอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือผมแค่เลเวล1และผมก็ โอเค โอเค อันก็ไม่แย่เนาะ สวยๆไป มันต้องมีนี่อีกปะมันต้องมีไอ้ ทอดมาวางรอบๆมันอีกปะอีก4อัน อย่างนี้หรือเปล่าวะ ไม่รู้ ลองทำเล่นๆ โอ้ เหมือนผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างผิดปกติที่หัวใจเมื่อกี้ มา เชี่ยขนลุก <laughs> ชูชันเลยอ่ะ เพราะฉะนั้น คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ อ้าว ไอ้เหี้ย เฮ้ยเนาะ มา นี่อ่ะ โอ้ เรียบร้อยละ โห สำเร็จภารกิจ เกม Bug Master เชี่ยตั้งชื่อซะอย่างที่เกม Bug Master <laughs> เย้ เสร็จแล้ว โอ้ เยี่ยมไปเลย เราทำสำเร็จแล้วทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ที่ซึ่งเราทำมาค่อนข้างที่จะเยอะแยะก็พูดมัน เยอะอยู่ โดยสรุปก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเจอบั๊กหรือว่าเจออะไรโหดๆนะ เอาเป็นว่านี่ก็ถือว่าโหดประมาณหนึ่งละกันเนาะ เฮ้ยเชี่ยแม่ง ยังไม่ทำพิธีอัญเชิญเสร็จแม่งก็เกิดแล้วเนี่ย <laughs> กระจกเละเลยตรงนั้น โหเอ้ย อุตส่าห์สร้าง ฝากกดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ผมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์ ผมขอคอมเมนต์ก็ได้จริงๆนะ แบบอย่างน้อยๆช่วยคอมเมนต์ความคิดเห็นในโลก Minecraft นี้ หรือว่าอยากให้ผมทำอะไรที่เป็นแบบของ Creepypasta ของ Minecraft อย่างเช่น Herobrine อะไรพวกนี้ผมอยากลองทำใน World Minecraft Error มาก ที่ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่ามันต้องทำอะไรยังไงบ้าง ที่ซึ่งผมก็ทำประมาณนี้แล้วกัน นี่ขนาดผมทำมั่วๆนะ มันยังเกิดแล้วอ่ะ <laughs> มันยังเกิดบั๊กเลยอ่ะ แบบอึ้งเลย เพราะฉะนั้นก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เอาเป็นว่าถือว่าให้ผมทำเป็น challenge แล้วกันเนาะ